สอบได้เลข ท้ายๆอย่างนี้นะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมาพบกับช่อง อาย เดอะ Family กันแล้วนะคะ เย้ ค่ะเราจะมาทำคลิป 5 สิ่งที่ไอไม่เคยเปิดเผยนะคะ หรือว่า 5 facts about me นะคะ เย้ไอไม่เคยแบบไงไอที่ไอไปคิดมานะคะ จะมีอยู่ 5 สิ่งที่แบบไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ นอกจากพ่อแม่ครอบครัวอะไรอย่างนี้นะคะ ที่จะบอกกันตลอดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูสิ่งแรกกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่เกือบๆที่ไออ่ะจะสอบตก ก็คือจริงๆมันไม่ได้สอบตกนะคะ แต่ว่า มันเป็นตอนประมาณป.1 นะคะ ซึ่งไอได้ย้ายโรงเรียนจริงๆ ก็คืออยู่อนุบาลใช่ไหมอนุบาลอะอยู่โรงเรียนมันไกลกับที่ทำงานแม่นะคะ แล้วเวลาแม่รับไปส่งอะมันจะไกลมากแล้วทำให้ไอเนี่ยไปโรงเรียนสายค่ะแต่ว่าก็ดีนะอะไรอย่างงี้นะ และซึ่งแม่ก็แบบได้จัดว่าโรงเรียนที่ใกล้ทำงานแม่ที่สุดก็คือโรงเรียนท4นั่นเองนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันอยู่นะคะ ก็คือมาทั้งหมด 6 ปีแล้วนะคะ จริงปะ6 ปีแล้วเพราะตอนนี้ไอขึ้นป.6 แล้วนะคะ แต่ว่าสมองยังเด็กอนุบาล 3 นะคะ โอเค ก็คือจริงๆไม่ได้สอบตกหรอกค่ะทุกคนก็คือมันสอบไปที่ 26 แล้วซึ่งในห้องอ่ะมี 26 พอดีเลย แล้วก็คือจะเล่าให้นะคะว่าทำไมป.1 เราถึงสอบได้เลข แบบเกือบห้องเกือบสุดห้องอย่างนี้นะคะ เพราะว่าไอเนี่ยไม่ค่อยได้มาโรงเรียนนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าไอเนี่ยป่วยง่าย แล้วก็เพราะว่าไอได้ไว้ผมยาวนะคะ แล้วแบบป่วยง่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบ หยุดเรียนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ชอบไปโรงเรียนมากเลยค่ะ ตอนนั้นคือแบบจำหน้าเพื่อนแทบจะไม่ได้เลยนะคะ และเคยเข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือด้วยนะคะเพราะเข้าโรงพยาบาลให้น้ำเกลือด้วยนะคะเพราะ ว่าเป็นโรคกระเพาะอะไรสักอย่างเลยนะคะอะไรอย่างใช่ไหมแล้วก็ไอไม่เคยบอกคนอื่นว่าไอเนี่ยเคยสอบได้เลข ท้ายๆอย่างนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ค่ะ ก็คือประเภทที่2ก็คือไอเคยโดนหมากัด นะคะ แต่ก็คือไออันนี้ไอเคยบอกญาติๆไปแล้วนะว่าไอเคยโดนหมากัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ไปฉีดเอาจริงปะ คือใครโดนหมากัดก็จะแบบ หมาแบบงับอย่างเงี้ยก็แบบเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแล้วต้องไปฉีดยาอะไรใช่ไหมคะแต่สำหรับไอก็คือโดนกัดแล้วก็ไม่ได้เป็นฉีดวัคซีนป้องกันนะคะ เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันอะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นอะไปเดินกับปู่แล้วก็เป็นพี่สาวนะคะพี่สาวไม่แท้แบบข้างบ้านตอนนั้นก็คืออยู่บ้านที่ ไม่บอกดีกว่า อยู่บ้านนั้นใช่ไหมก็คือจะมีเป็นแบบห้องแถวนะคะแล้วก็คือมีเพื่อนเล่นเยอะมากแต่ว่าพอเราย้ายมาขายของอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันก็ติดถนนเลยก็ไม่ค่อยมีเพื่อนแต่ว่าเรายังมีครอบครัวนะคะก็ดีอยู่นั่นเอง แล้วก็คือโดนหมากัดยังไงใช่ไหมก็คือเดินไปกับปู่มันจะเป็นคือเราจะมีอะไรอย่างงี้นะแล้วเราก็จะเดินไปเล่นวิ่งเล่นตามภาษาเด็กทุกคนจำได้ไหมเป็นเด็กแบบน้อยๆชอบเดินเล่นนะคะซุกซนเป็นธรรมดาค่ะ ก็คือก็เดินไปกับพี่สาวแล้วก็ปู่ใช่ไหม ก็คือมันชื่อว่าหมามันชื่อเป๊ปซี่นะคะ มันเป็นตัวแบบน่ารักนะคะแล้วก็ไปให้น้ำมันไปให้น้ำมันอะใช่ไหมแล้วก็เป็นรูปมันเล่นแล้วอยู่ดีมันเหมือนหงุดหงิดอะทุกคนแบบมันนอนอยู่ดีๆเฮ้ยงงเอามาให้อาหารมันทำไมมันยังไม่เห็นหิวอะไรเลยใช่ไหมมันกำลังนอนอยู่แล้วมันหงุดหงิดนะคะแล้วตอนนั้นมันร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกัดอายนะคะแล้วซึ่ง ก็แบบ ร้อนแล้วปู่ก็เข้ามาแล้วคนที่แบบเขากินข้าวกันอยู่ด้วย ไปเลยก็คือเขากินข้าวกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเขาก็เห็นเขาก็แบบมาช่วยอาอะไรอย่างงี้แต่ไม่ต้องหรอกเพราะว่ากัดแค่แบบไม่เข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูสิ่งต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะคำถามต่อไปก็คืออยู่ดีก็นึกขึ้นมาได้นะคะว่าเมื่อตอนป.3 นะคะอันนี้มันเป็นเรื่องแบบ มันพูดได้นะคะแต่ว่ามันไม่ควรที่จะเปิดเผยมันไม่ควรที่จะปิดไว้คนเดียวมันควรที่จะไปบอกคนอื่นใช่ไหมคือเรื่องเนี้ยไออะเคยไปซื้อของเล่นกับเพื่อนนะคะมันจะแบบเวลาเลิกเรียนใช่ไหมเขาก็จะมีเป็นแบบร้านเฟรนช์ฟรายอันนี้อยู่โรงเรียนนะคะเราจะมีเวลาเฟรนช์ฟรายร้านอะไรต่างๆที่จะขายอยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหมทุกคนเวลาเลิกเรียนนะก็จะแบบไปเดินซื้ออะไรกินกันแล้วซึ่งตอนนั้นมันจะมีเป็นร้านของเล่นน่าจะเปิดอยู่ปัจจุบันนะคะเพราะว่าเขาเปิดมาหลายปีแล้วแล้วของเล่นเขาอะสวยทุกอันเลยค่ะซึ่งตอนนี้ก็คือ มันมีเป็นแหวนอะไรอย่างเงี้ยอู้สวยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไปซื้อสลามมั้งสลามพวกสกุชชี่เพราะตอนนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะฮิตนะคะแล้วเราก็ไปซื้อใช่ไหมแล้วก็เหมือนจำได้ว่าลืมไว้ใช่ไหมแล้วคือเรามันจะเป็นแบบโต๊ะม้าหินแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนจิ้มสลามเล่นกันใช่ไหมแล้วแม่มาปุ๊บอะเราลืมเก็บสลามทุกคนแล้วซึ่งพอแม่มาใช่ไหมก็ดีใจดิดีใจว่าแม่มาแล้วก็กลับไปเลยค่ะเอากระเป๋าสะพายแล้วสลามมันก็ตั้งอยู่ตรงนั้นอะแล้วพอแบบตอนกลางคืนไอก็เลยนึกว่าเฮ้ยเราลืมไปเปล่าวะแล้วก็บอกว่าเราลืมสลามแล้วเราก็แบบไม่ได้บอกใครเลยใช่ไหมแล้วแบบลืมไปเลยแล้วคือครูเขาก็มาประกาศหน้าโรงเรียนนะคะเช้าวันต่อมาเขาบอกว่าสลามของใครลืมไว้แล้วเพื่อนกับอายอะคือ เพื่อนจำไม่ได้ว่าเป็นของอายแต่ว่าอายอะจำได้แล้วอายไม่กล้าไปยืมเพราะว่าคนเต็มอะทุกคนมันจะมีว่าเด็กป.1 ใช่ไหมอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะมีห้อง1ถึงห้อง5อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบไล่มาแล้วซึ่งในนั้นมันมีทั้งหมด ม.3 นะคะป.1 ถึงม.3 เลยที่เข้าแถวก็คือมันเยอะมากแล้วเราก็ไม่กล้าออกไปนะคะ แล้วคือตอนนั้นก็คือครูเขาก็แบบโอเค แล้วก็ไอ้เหมือนสลามอันนั้นอะเสียดายมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียดายถึงกับว่า ยังไงอะ ร้องไห้นะคะ แต่ก็แบบ เราไม่กล้าออกไปแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปกันเลยค่ะ คนคะอันนี้ไอไม่รู้ว่ามันที่แบบมันควรที่จะเปิดเผยหรือว่าเราจะ ปิดไปตลอดนะคะ โอเคแล้วเรามาบอกดีกว่า ก็คืออายเคยทำช่อง YouTube มา อีกช่องหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะมาทำช่อง อาย เดอะ Family เนี่ยอายก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะ เป็นช่อง Ornpreeya Bamrungpreuk ก็จะเป็นชื่อของอายเองนะคะ จะเป็นชื่อนั้นก็คือผู้ติดตามกว่าคนได้ แต่ซึ่งเราก็ไม่ถึงแบบเออช่องนั้นดีอยู่แล้วผู้ติดตามเยอะอยู่แล้วทำไมเราถึงมาเปิดช่องอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันไม่น่าเสียดายหรอ คือเอาจริงบ้างมันก็แบบน่าเสียดายอยู่แต่ว่าที่อายจะต้องเปลี่ยนก็คือว่าโทรศัพท์ของอายที่ว่าอายเอาไว้ถ่ายอะไรเงี้ย มันพังแล้วนะคะ แล้วก็ยกให้ยายไปแล้วด้วยซึ่งอยู่ดีอะ ยังไงอะเหมือนกล้องมันไม่ชัดแล้วใช่ไหมอายก็เลยพ่อก็เลยแบบเป็นวันเกิดอายพอดีไอพ่อก็เลยซื้อ แท็บเล็ตมาให้ใหม่แล้วก็เริ่มจากช่องนี้ใหม่หมดเลยนะคะแล้วซึ่งไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราทำด้วยใจนะคะทุกคนฝากถึงใครที่กำลังเริ่มต้นทำ YouTube เหมือนอายนะคะ ก็ทำด้วยใจนะคะ ไม่ต้องค่ะคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไอด้วยนะคะ บ๊ายบาย